นี่แค่ สิบ วินะครับ ไม่ถึง สิบ วิด้วย สวยมากๆเลยครับ เดี๋ยววันนี้ครับแบงค์จะไปรีวิวกรอบ Tomford พร้อมเลนส์โปรเกรสซีฟที่ดีที่สุดของทาง Rodenstock ครับ คือ Impression Big Norm นั่นเองครับ Tomford เอกลักษณ์เขานะครับ คือตัว T ด้านข้างนี่ครับ แล้วก็ตัวจมูกครับ ข้างในจะเขียนว่า ที เอฟ ครับ และด้านหลังครับ คือปักหมุดคำว่า Tomford นั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของตัวเลนส์นะครับ ต้องบอกว่า Impression Big Norm เป็นเลนส์ที่ดีที่สุดของทาง Rodenstock นั่นเองครับ ของ Progressive นะ Big Norm คืออะไร Big Norm คือนวัตกรรมหรือเทคโนโลยี เอ ไอ ครับ ที่เขาขัดในเรื่องของสถิติค่าสายตาของบุคคลนั้นๆครับ เพื่อให้สวมสบายที่สุดครับ ลูกค้าตัดเป็นตัว Rodenstock อาร์ เอ็กซ์ Impression Big Norm All Around นะครับ ก็คือเป็นตัว Standard แล้วก็ ซี เอ็ม สาม คือปรับสีครับ เดี๋ยวแบงค์ปรับสีให้ดูนะครับ นี่ครับ สวยมาก นี่ครับ นี่ นี่แค่ สิบ วินะครับ ไม่ถึง สิบ วิด้วย สวยมากๆเลยครับ ตัวนี้คือ ซี เอ็ม สาม นะครับ คือปรับสีของทาง Rodenstock นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของทาง Rodenstock นะครับ แล้วก็จากสถิติของทางร้านนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ใส่แล้วลูกค้าโทรกลับมาว่าสบายตามากๆ แล้วก็ใส่แล้วรู้สึกว่า smooth มองได้ไกลกลางใกล้ได้ smooth มากๆเลยครับ นี่คือการรีวิวกรอบ Tomford พร้อมเลนส์ Big Norm All Round ครับ หรือว่า ซี เอ็ม สาม ปรับสีนั่นเองครับ